พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ข้าราชการของจังหวัดชัยภูมิได้นำผ้าไหมมัดหมี่ลายขอนารีขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อทอดพระเนตรแล้วมีพระราชดำริให้อนุรักษ์ลายขอนารีไว้ ลายขอนารีได้ประยุกต์มาจากลายขอที่เป็นลายดั้งเดิมมีที่มาจากตะขอไม้ไผ่ที่ใช้ตักน้ำจากบ่อในสมัยก่อนชาวบ้านได้นำมาประยุกต์เป็นลายผ้า ต่อมามีการสืบค้นหาลายผ้าเอกลักษณ์ของชัยภูมิมีความเห็นพ้องกันว่าควรนำลายหมี่คั่นซึ่งเป็นลายดั้งเดิมที่ภรรยาเจ้าเมืองชัยภูมิคนแรกได้สอนไว้รวมกับลายมัดหมี่ขอนารีที่มีพระราชดำริให้อนุรักษ์เกิดเป็นลายหมี่คั่นขอนารีผ้าเอกลักษณ์แห่งชัยภูมิ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย